เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Scrap Mechanic นะครับผมก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปสร้างอะไรที่มันแปลกประหลาดบ้าๆบอๆนะครับผมเอาเป็นว่ามันจะสนุกสนานหรือว่าจะฮาขนาดไหนไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสร้างอะไรนะครับบ้าๆบอๆประหลาดประหลาดเล่นกันดีกว่า อันนี้ก็มีสิ่งปลูกสร้างนะครับที่น้องๆเขาทำเอาไว้ไงเพราะว่ามีคนมาเล่นนะครับกับผมหลายคนเลยวันก่อนแต่ว่าผมไม่ได้ลงเอาไว้ครับ ก็จะมีอันนี้ด้วยครับรถประหลาดครับแล้วมีโถโถขี้ <laughs> นั่งขี้ด้วยด้วยอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบงก่อน อือหอมใช้สมาธิ <laughs> เฮ้ยพอลงมามีเสียงกดชักโครกด้วยเฮ้ย โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วก็อันนี้เป็นรถระดับสุดยอดที่ผมทำเอาไว้เลยนะครับ ตัวนี้ได้ทำการออกแบบดีไซน์มาแล้วนะครับว่าสุดยอดจริงๆครับ อันนี้ยังเปิดเครื่องยนต์ไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูกันว่าถ้าผมเปิดเครื่องยนต์เต็มนะครับจะแรงขนาดไหน ผมโยงไว้ที่ engine ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนวะ ตัวนี้ครับ โอเคไปดูกันครับ อู้ยกล้อเลยครับ โอ้ยรถแรงรถแรงอุ้ย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่นี่นี่มีการกลับตัวได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ลิฟต์ยกแต่อย่างใดครับ ก็ตอนนี้ผมมีโครงการนะครับจะทำสนามแข่งรถด้วยด้านหน้าก็จะเห็นเป็นจุดสตาร์ทนะครับ ผมกำลังหาคนมาแข่งด้วยอยู่ไง โอ้ยรถกู สภาพไม่ไม่เหมือนรถเลยครับ ผมว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปปรับปรุงใหม่ดีกว่าครับไม่สมบูรณ์ครับ เราน่าจะต้องติด ใบพัดให้มันหน่อย เพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้นครับ หาเป็นเสาสูงๆนะครับเอาเป็นอันไหนดีเอาเป็นสีฟ้าอันนี้แล้วกัน ไม่ใหญ่มากพอดีพอดีครับ ติดใบพัดช่วงไหนดีเอ่ย ก็เดี๋ยวต้องต่อนะครับ แท่นอิฐมาตรงนี้หน่อย เพื่อที่จะให้เราวางนะครับเสาได้โอเค เอาเสาแบบสูงๆหน่อย อุ้ยวางยากว่ะ โอเคเรียบร้อยครับ ผมว่าเราใช้ลิฟต์ดีกว่านะ ไม่งั้นยากแน่นอนเลย ขึ้นไปยืนบนลิฟต์นะครับแล้วกดขึ้นมาจะง่ายกว่า โอเค ทีนี้ก็ใส่แบริ่งนะครับ ตามด้วยอิฐบล็อกนะครับลงไป ก็ใครจะใช้เป็นอะไรอะใบพัดอะไรก็เลือกเอาครับ โอเคแล้วก็ติดเป็นเอ่อ เอาเป็น thruster ดีกว่ามั้ง น่าจะแจ๋วครับ ลอง thruster ดูแล้วกัน วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ให้มันตรงข้ามกันครับผม โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็นะครับ พ่วง thruster เข้ากับพวงมาลัยเลย เรียบร้อยครับ แล้วเราจะมาดูกันว่ารถเรามันจะเป็นยังไงวิ่งได้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าอีกอันหนึ่งมันจะไม่โยงมานะครับผม เฮ้ย เป็นอะไรวะ โยงมาดิ เฮ้ย ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เซตให้มันแบบแรงสุดๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับสำหรับเทอร์โบเรา ก็เดี๋ยวมาลองขี่กันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ อุ้ย <laughs> บินได้หรือเปล่าวะ ลองดู ไป <laughs> โอ้โหไม่จี้ว่ะ ห <laughs> ล่นหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยมันเกือบจะบินได้แล้วนะเนี่ย ลอยดิลอยดิลอยดิลอยอุ้ยลอยครับลอยแล้วครับ มันไม่ใช่รถธรรมดาแล้วครับกึ่งกึ่ง helicopter อุ้ยเดี๋ยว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  ผมว่าถ้าเราติดใบพัดแบบนี้สัก สี่ห้าอันผมว่าบินได้นะ โอเคผมมีไอเดียดีๆนะครับ <laughs> เอาใหม่เว้ย คิดออกแล้วมังนี้มังนี้ เดี๋ยวมาทำใหม่ครับตอนนี้ผมได้ไอเดียบ้าๆบอๆแล้วครับ รับรองว่ารถเราบินได้แน่นอนเราต้องต่อใหม่เลยครับ ต่อทางด้านนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ยาวมาด้านนี้เลยครับ ยาวออกมา ได้หรือเปล่า พอดีไหมเอ่ย ขึ้นมาอีกแล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองประมาณนี้ดูก่อนครับ อันนี้มันไม่ใช่รถธรรมดาแล้วเนี่ยมันโคตรบ้าบอ แล้วก็ต่อนะครับเสาขึ้นไปเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยแต่เอาให้สูงๆหน่อยรอบเนี้ย รอบนี้เอาสูงๆเลยครับ ผมว่ายังไงก็น่าจะบินได้รถเราอ่ะคอยดูนะ ผมจะต้องทำให้มันบินได้ให้ได้เลยครับ พยายามต่อ ใบพัดนะให้ยาวที่สุดเลย โอเค เสร็จหนึ่งฝั่งนะครับ ย้ายลิฟต์มาไว้อีกทางหนึ่งก่อน ด้านที่สองเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาติด thruster นะครับบริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง test นะครับสองใบพัดดูนะครับผมว่า จะเป็นยังไง <laughs> ลองดูดีกว่า ลากถึงหรือเปล่าวะเนี่ย กลัวจะลากไม่ถึงมากกว่าดิ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนู้นโยงไม่ได้ครับ โยงมาถึงไหมเอ่ย ถึงครับ เรียบร้อย ทีนี้เอาใบที่สองมา โอเค เสร็จ มาดูกันครับว่าจะบินได้หรือเปล่า เดี๋ยวปรับเป็นเทอร์โบหนึ่งร้อยก่อนครับ เต็มสูบไปเลย เรียบร้อย ไปดูกันครับ เป็นไง อุ้ยลอยครับ มีลอยครับ เฮ้ย ถ้าสามใบบินได้แน่นอนเลย โอ้ยลอยแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เป็นการบินที่เท่มากๆครับ อุ้ยลอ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 ย โอ้ยก้อนโอ้ย อะไรมันจะฮาปานนี้วะเกมเนี้ย โอ้โห เอาละถึงว่าเราจะบินไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็บินได้อะ เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปบนฟ้าได้นะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาไอพ่นมาช่วยด้านล่างด้วยดีกว่า ติดไว้ด้านล่างด้วยครับ อ่ะติดไว้เยอะๆเลย ดูดิ มันจะบินได้ไหม ยังไงวันนี้มันก็ต้องบินได้อะต้องทำให้มันบินได้ให้ได้ ติดไว้สักห้าตัวพอ โอเค ลองดูห้าตัวก่อนนะครับ แก้ไขความบกพร่องจากเมื่อกี้ เทอร์โบหนึ่งร้อยนะครับทุกตัวเลย เปิดแบบเต็มสูบ เรียบร้อยครับ ไปบินกันเลยดีกว่า <laughs> บินได้แล้วโว้ย <laughs> ยี่ห้อ เป็นการบินที่แบบว่าสุดยอดอะ ดูดิดูดิดูดิ <laughs> โอ้ยเข้าเส้นชัยแม่งมาคาอยู่นะเส้นชัยเนี่ย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับเครื่องบินกู แม่งติดอยู่บนเสาเลย ลงไม่ได้แล้วดิ ออกมาออกมา ออกไงวะเนี่ย เอาลิฟต์ยกออกมาได้ด้วยป่ะโอเคครับเอาลิฟต์ยกออกมาได้โอ้โหโชคดี เดี๋ยวติดเป็นเอ่อ thruster นะครับอีกฝั่งนึงด้วยแล้วกัน จะได้สมดุลไง มันจะได้มีตัวช่วยประคองครับ แต่ว่าด้านนี้จะจัดใบพัดแบบสุดๆเลยครับ ไม่ใช่ใบพัดดิเขาเรียกว่าไอพ่นอ่า ผมจะติดไอพ่นแบบสุดยอดเลยครับด้านนี้ เอาเยอะๆ โอเค เอาให้ได้มากที่สุดอะ ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นแหละ ต่อมายาวๆเลยครับ โอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็ โยงเข้ากับพวงมาลัยครบทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเลย เปิดให้หมดทุกตัวเลยครับ มาดูกันว่าเราจะเป็นเช่นไรเวลาเราบินนะครับผม ผมสร้างดีๆไม่เป็นหรอกครับ ผมสร้างเป็นแต่ความบ้าบอแล้วก็ความประหลาด <laughs> โอเคไป พร้อมลุยครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ รถดีไซน์รุ่นใหม่นะครับ จะวางขายในประเทศนะครับ ปี สองศูนย์สามศูนย์ นะครับ ไปดูกันลอยโอ้โหตีลังกาได้ด้วยครับ ออกไปแตะขอบฟ้ากันเลยพี่น้องชาวไทยลุย โอ้โห วันนี้ผมก็ทำเครื่องบินนะครับ ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บินได้นะครับ แต่กำหนดทิศทางไม่ได้ว่ามันจะไปทางไหน โอ้เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ดูดิว่าเราจะไปหล่นตรงไหน นี่กูมาที่ไหนแล้วเนี่ย เชียงใหม่ด้วย รู้สึกอากาศเริ่มหนาว มาโผล่ไหนแล้ววะ อุ้ยมาไกลเลยครับ ตรงไหนวะเนี่ย ไม่คุ้นด้วย มีรั้วกั้นไว้ด้วยครับ บินต่อครับ <laughs> ยังไม่ยอมลงครับบินต่อ ไปเลยไปเลย โอ้โหติดต้นไม้ <laughs> ลงก่อน อันนี้ก็เป็นก้าวแรกนะครับของนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นพัฒนาเครื่องบินก็อาจจะยังบินไม่สมบูรณ์เดี๋ยวต่อไปผมน่าจะทำให้มัน บินได้ดีกว่านี้แหละ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองเทสดูก่อน อ่า ตอนนี้ผมเริ่มจะเห็นไอเดียนะครับในการสร้างเครื่องบินแล้ว เดี๋ยวต่อไปน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ วันนี้ก็โชว์ความฮาไปก่อนเลย <laughs> โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ล้มเหลวไปแล้วนะครับถือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาสร้างใหม่เลยนะครับเอาให้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ครับ เมื่อกี้ก็มีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวเราจะวางฐานนะครับให้สมบูรณ์มากขึ้น ส่วนเรื่องการตกแต่งนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ภายหลังก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขอเป็นแบบว่าให้มันบินได้ก่อน ผมจะสร้างเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะยานอวกาศนะครับ โอเค จะดีไซน์คล้ายๆกับ เครื่อง Time Machine ของโดเรมอนก็แล้วกันครับ ที่มันนั่งไปในไอ้ลิ้นชักอะ เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย เออ แต่ขอให้มันบินได้ก็พอแล้ว เอาไงดีอะไอพ่นไอพ่นเอาเป็นแบบไหนดีวะเนี่ย ต้องติดแบบว่า thruster เยอะๆเลยตัวเนี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันบินไม่ได้ครับ อุ้ยวางผิดเดี๋ยว เอาให้เยอะที่สุดอะ โอเคตอนนี้ thruster ก็เสร็จไปหนึ่งฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาลิฟต์นะครับวางไว้ตรงกลางแล้วก็ติดจุดที่สองเลย โอเค ยกขึ้นมานะครับแล้ววางจุดที่สองต่อ ตอนนี้คือดูหน้าตาแล้วค่อนข้างจะดูดีครับ เหมือนจะบินได้แต่ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วจะบินได้หรือเปล่า ต้องลองดูกันครับ ตอนนี้ thruster ด้านล่างนะครับเรียบร้อยแล้ว ติดตรงนี้เพิ่มอีกสองตัวแล้วกันได้หรือเปล่าเอ่ย โอ้พอดีเป๊ะเลยครับ วันนี้เราได้ขึ้นไปสำรวจอวกาศแน่นอน โอเค ด้านล่างตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ลงมา แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นเอ่อที่นั่งครับ ที่นั่งเอาเป็นทางด้านนู้นดีกว่ามั้ง โอเคครับเอาไว้ด้านนี้เลย แล้วก็เอาเป็นใบพัดดีกว่าสองอันนะครับ ต่อเป็นฐานยื่นออกมาด้านนี้ดีกว่าทำใบพัดครับ ใบพัดต้องมีสองใบไม่งั้นเดี๋ยวบินไม่ได้ครับ วางไป โอเค ต้องห่างกันพอสมควรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันชนกันไง ผมว่าใบพัดไม่น่าจะต้องสูงมากหรอกรอบนี้ เอาแค่อย่าให้มันชนกันก็พอแล้ว ขึ้นมาใส่แบริ่งก่อนครับ เอาสักห้าล็อกไหม หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางสองสามสี่ห้าโอเคครับ เฮ้ยห้าล็อกไม่น่าจะพอว่ะ ห้าล็อกไม่พอแน่เลยครับ เอาประมาณนี้แล้วกันครับกะเอาแล้วกันขี้เกียจนับ โอเค น่าจะได้ครับ เดี๋ยวมาทำฝั่งนี้ต่อเลย ห้ามให้มันชนกันอ่ะ ใส่แบริ่งแล้วก็ใส่บล็อกโอเค ประมาณนี้น่าจะได้ครับ เดี๋ยวน่าจะต้องเอาออกอีกล็อกหนึ่งนะครับสำหรับฝั่งด้านขวา ดูเหมือนว่าจะยาวเกินไปนิดนึง โอเคครับ เฮ้ยน่าจะได้แล้วนะเนี่ยโอเคแล้ว เอาประมาณนี้เลยแล้วกันครับ ไม่น่าจะชนกันแล้วแหละ ติด thruster เลยครับหนึ่งจุด สองจุด ตรงนี้จะเหมือนกันนะครับอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ มันผิดหลักวิทยาศาสตร์ครับผม มันต้องทางนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันบินไม่ได้ไง โอ้ยกดผิดกดผิดโอ้โหเดี๋ยว ต้องใส่บล็อกไปใหม่ครับกดผิด ตามด้วย thruster โอเคเรียบร้อยครับ เฮ้ยดูเหมือนว่าด้านนี้ผมจะวาง thruster ไม่เท่ากันนะครับมันต้องเท่ากันด้วยถึงจะสมบูรณ์ เอาล่ะตอนนี้ก็ติดใบพัดแล้วก็ thruster นะครับครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองโยงนะครับเข้ากับ พวงมาลัยดูแล้วก็จะลองบินดูนะครับว่าจะบินได้หรือเปล่า โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ติดตั้ง thruster นะครับครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนดีกว่านะครับด้วยค่านะครับเทอร์โบปกติเนี่ยว่าเราจะบินได้หรือเปล่านะครับ อุ้ยลอยเลยครับ แต่ดูเหมือนว่าเราจะเสียสมดุลนะครับด้านหลัง มันมีการหงายหลังนิดนึงครับ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ อุ้ยมีการหงายหลังครับ ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับโอเคครับผมเมื่อกี้ก็มีการยกหน้าขึ้นหน่อยนึงนะครับผมก็เลยปรับเทอร์โบนะครับสี่ตัวหลังเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วมาลองกันใหม่ครับ โอเคครับสมดุลมากขึ้นครับ ทีนี้ก็จะจัดเต็มเลยนะครับผมจะเร่งเครื่องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูกันว่าเราจะบินไปได้ขนาดไหนนะครับผม สาม สอง หนึ่งไป วิ่งร้อยแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ ปักเข้าไป <laughs> ไปไม่เกินสิบเมตรครับหล่นเอาใหม่เอาใหม่ โอเครู้แล้วเราต้องติด ปรับเทอร์โบนะครับตัวหน้าขึ้นอีกหนึ่งร้อยนะครับ จัดไป คือตอนนี้เราต้องมารักษานะครับจุดที่ผิดพลาดมาแก้ไขเพื่อให้มันบินได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ผมมองเห็นจุดอ่อนของมันแล้วแหละตอนนี้ เราก็จะต้องติด thruster นะครับบริเวณด้านล่างตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่งตัว ตามด้วยเทอร์โบนะครับที่จะทำให้เราเดินไปด้านหน้าได้ครับ ทั้งหมดสี่ตัวครับ อันนี้คือเป็นไอเดียนะครับที่ผมดีไซน์เอา ดูจากลักษณะที่มันผิดพลาดเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอามาแก้ไขดู ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้ test กัน คิดว่าน่าจะได้แหละ อย่างน้อยไม่ได้ผลก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ เหลืออีกสองตัวนะครับ ขึ้นมาโยงเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวค่อยปรับเทอร์โบนะครับทีละตัว ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน อุ้ยตีลังกา โอ้โหตีลังกาได้อุ้ยแต่มันลงมาอยู่ที่เดิมเว้ย โอ้โหโคตรเท่ เอาละครับวันนี้จะมาโชว์ตีลังกากลับหลังใน Scrap Mechanic นะครับ ตีลังกากลับหลัง นี่ <laughs> ไม่ธรรมดา โอ้ธรรมดาที่ไหน ทีนี้ก็ปรับเทอร์โบเลยครับ ผมว่าเริ่มจะแจ๋วแล้วตอนนี้ เครื่องบินเราไม่ธรรมดาครับ ปรับเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับ เทอร์โบสี่ตัวสุดท้ายเนี่ย โอเค ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันตีลังกากลับหลังอ่ะอุ้ยมันยังตีลังกากลับหลังอยู่เลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปรับตัวไหนอีกวะเนี่ย ปรับตัวนี้ขึ้นมาอีกแล้วกัน แล้วก็อาจจะต้องไปลดนะครับ ตัวหน้าขึ้นนิดหน่อย อ๋อ เมื่อกี้ผมเร่งผิดตัวนี่ อันนี้ขึ้นมาครับ โอเค ลองใหม่ อ๋อ โอเค เริ่มจะบินได้ดีขึ้นครับ โอ้โห แต่ความครับ บักเข้าไป โอ้โห ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน แก้ไข แก้ไข ด้านหน้านี่ต้องลดครับ ลดลงมา ลดลงมาสองตัวดูก่อนนะครับ ทีนี้ลองใหม่ ลองใหม่ ลองใหม่ อ๋อ โอเคครับ สุดยอดครับ ประสบความสำเร็จแล้วครับผม ผมบินได้แล้วครับ แต่เลี้ยวไม่ได้ <laughs> บินได้อย่างเดียวแต่เลี้ยวไม่ได้เว้ย หล่นแล้วเว้ย ร่วงแล้ว <laughs> ไอ้อ้วนของเราครับ ขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ ตกลงไปแล้ว เออมึงตายแน่อ้วนอ๋อดูอ้าปากเลย <laughs> โอ้โห ต้องหาวิธีให้มันเลี้ยวว่ะ จะแก้ไขไงดีวะ คือตอนนี้ผมทำให้มันบินได้แล้วแหละ โอเคแล้ว แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันเลี้ยวได้อะดิ มันต้องใช้เอ่อกลไกแล้วแหละ ที่เป็นพวกสวิตช์อะ ไม่งั้นก็ไม่น่าจะบินได้ ทีนี้ปัญหาก็คือผมไม่รู้ในส่วนของสวิตช์เลยครับ อาจจะต้องทำการเรียนรู้สักระยะหนึ่ง โอเค งั้นเอาเป็นว่าไงวันนี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Scrap Mechanic ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ